สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:32 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ สะเทือนใจแม่เพิ่งคบกับสามีใหม่เพียง1 เดือนทำร้ายลูกสาววัย2 ขวบทุบตีและจับยัดลงถังซักผ้าขณะที่พ่อเลี้ยงเข้าพบตำรวจยืนยันไม่ได้ทำร้ายร่างกายก่อนอ้างแค่สั่งสอนไม่คิดจะเป็นเรื่องใหญ่
เราไปทำอะไรคะพี่
อยากให้อธิบายตอนนี้แหละค่ะไม่อธิบาย
เอาเด็กไปเล่นเหรอ
เล่นครับแม่ก็อยู่ด้วยครับ
แม่ก็อยู่ด้วยเนาะ
เราได้ตีน้องไหมพี่ถามแค่นี้อ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
อืม
ไม่ครับไม่
เคยทำร้ายเด็กไหมคะ
ไอเรื่องตีมันตีอยู่แล้วครับเด็กดื้อตีบ่อยใช่
ใช้อะไรตีพี่
ก็มือนี่แหละครับแต่พูดถึงว่าผมไม่ได้ทำอะพี่เข้าใจไหมไอเรื่องที่ว่ากักขังอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็ผมโพสต์ผมจะมาโพสต์ประจานตัวเองทำไมใช่ไหมพี่
ใช่แสดงว่ามีคนเอารูปไปโพสต์เหรอ
ใช่ใช่ผมจะมาแจ้งความตรงนี้
อ๋อเรายืนยันกับสังคมได้ไหมว่าเราไม่ได้ทำร้ายเด็กเลย
ใช่ยืนยันได้ครับ
ขณะที่ตำรวจแจ้งข้อหาพ่อเลี้ยงและแม่แล้วด้านยายและผม.เดินทางรับเด็กจากเนอร์เซอรี่ไปดูแลชี้เด็กมีร่องรอยถูกทำร้ายตั้งแต่วันแรกที่รับเลี้ยงส่วนสภาพจิตอย่างแย่มีความหวาดระแวงตลอดเวลา รวบแล้วหนุ่มเจ้าของสวนยางสวีปืนโหดยิงหนุ่มใหญ่พร้อมคนงานเมียนมารวม4 ศพหลังตำรวจชุดสืบเข้าปิดล้อมป่าเชิงเขาก่อนตะครุบตัวคนร้ายขาใหญ่นาศักหลังหนีไปกบดานในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับอาวุธปืนหลังจับสัญญาณมือถือของมือปืนรายนี้ได้ซึ่งจะนำตัวมาสอบสวนที่สภ.นาศักพร้อมแจ้งหลายข้อหาหนักก่อนสารภาพแค้นสะสมมานาน
เฮ้ยเรื่องรถผมไม่เกี่ยวไม่รู้
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่
ไอ้เรื่องรถ
เดี๋ยวใจเย็น
ครับไอ้พวกมีน้ำที่ครับผมไม่เคยต้องคดีครับ
ก่อนนะ โอเคนะโอเคครับผม
ไม่เคยต้องคดีเลยย่าผมก็ไม่เคยทุก
ได้ได้โอเค
กินน้ำดีครับ
ได้ได้ได้นะโอเคนะ
ผมบนในนาเองไม่เหมือนไอ้บนใช้นาผมได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
ระทึกกลางทะเลกว่า 7 ชั่วโมงฤทธิ์พายุตาลิมซัดซากอวนเก่าพัดพันใบจากเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะช้างจังหวัดตราดถูกอวนประมงติดใบพัดเครื่องยนต์ดับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวกว่า 30 ชีวิตลอยเคว้งกลางทะเลห่างจากฝั่ง 6 กิโลเมตรท่ามกลางคลื่นลมแรงขณะที่กัปตันขอความช่วยเหลือจากชาวประมงประสานต่อฐานเรือก่อนช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย สวประกาศดำเนินคดีเอาผิดทั้งแพ่งและอาญาแก๊งล่าแม่มดดูหมิ่นและคุกคามคนที่ไม่เห็นชอบพิธาเป็นนายกชี้ไม่ใช่หลักประชาธิปไตยเสรีประเดิมฟ้องทนายดังเดชาและอันบุรีรัมย์ด้านสมชายลั่นรู้ตัวทุกแอคเคาท์แล้วยืนยันเอาจริงไม่รับคำขอโทษ
ว่ารายการไหนกิจการไหนนะครับที่จะให้คนไปบูลลี่เข้าไปให้ร้ายนะเพื่อให้กิจการนั้นมันล่มสลายของผมนี่โดนเลยตลาดเสรีปรากฏว่า ส่งข้อความเข้ามานะทำร้าย แม่ค้าในตลาด นะฮะลูกค้าใครเข้ามาก็นะครับก็พูดในทางเสียหายจริงๆพวกนี้โง่ท่านครับ ท่านโทษ <laughs> คือพวกนี้ไม่ฉลาดคือคนที่เขาลงคะแนนให้พรรคการเมืองพรรคนี้นะครับก็คือพวกแม่ค้าเหล่านี้ครับลูกค้าที่เข้าตลาดผมนะครับก็คือลงให้พรรคนี้ตอนนี้เขารู้แล้วนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องทำร้ายคนอื่น
ทนายเดชาไม่หวั่นถูกทีมคณะสวเตรียมฟ้องเอาผิดหลังวิจารณ์การทำงานลั่นฟ้องมาก็ฟ้องกลับกินเงินภาษีประชาชนย่อมวิจารณ์ได้ ลั่นแถลงข่าวแบบนี้จะปิดปากกันหรือเปล่า โฆษกตำรวจชี้แจงภาพตำรวจติดสัญลักษณ์อาร์มแขนไดโนเสาร์และแมวคาบมีดวันกิจกรรมคาร์ม็อบกลุ่มผู้ชุมนุมติดให้เองก่อนขอถ่ายภาพระบุเครื่องแบบข้าราชการไม่ให้ติดเครื่องหมายอื่นสั่งบชน.ตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งเตือนการสร้างประเด็นเพื่อประโยชน์เข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาก่อนรับมีสวประสานให้เข้าไปดูแลความปลอดภัยหลังถูกคุกคามโลกโซเชียลชี้จัดส่งเจ้าหน้าที่ดูแลตามคำร้อง
ในกรณีของสวบางท่านก็ได้มีการร้องขอในเรื่องของ การดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ ทางสำนักงานชาติเนี่ยก็จะได้พิจารณานะครับจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยดูแลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความสงบเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ระอุโซเชียลแฉยับอาทิตย์ริวทำร้ายร่างกายแฟนคลับสาวด้านพี่สาวฝ่ายหญิงแฉต่อน้องสาวคลั่งรักถึงกับซื้อรถให้แถมมีอะไรกันแล้วก่อนจะมีปัญหาทำร้ายร่างกายปมฝ่ายชายจะกลับไปหาเมียขณะที่อาทิตย์ริวยอมรับผิดบอกตอนนั้นอยู่ในอาการเมา ด้านแนนโฟนอินสดหนังคนละม้วนกับพี่สาว โดนสังฆทานทุ่มใส่จริงแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บยันสถานะเป็นแค่แฟนคลับไม่โกรธฝ่ายชายปฏิเสธไม่เคยซื้อรถให้
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะคุณผู้ชมการเมืองเมื่อวานนี้ค่ะไฮไลท์อยู่ที่การประชุมแกนนำ8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะซึ่งก็มีมติเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะอีกรอบหนึ่งในการโหวตชิงนายกรอบ2 19 กรกฎาคมนี้ค่ะนี่คือบรรยากาศเมื่อวานนี้ช่วงเย็นหลังจากที่หารือร่วมกันนานเกือบ2 ชั่วโมงนะคะคุณพิธาก็ได้แถลงข้อสรุป3ข้อคือ 1 ทั้ง8พรรคมีมติเสนอชื่อคุณพิธาอีกรอบในการโหวตชิงนายกรอบ2 19 กรกฎาคมนี้ค่ะ 2 กรณีการยื่นแก้ไขมาตรา 272 ว่าเป็นเรื่องที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลไม่เกี่ยวข้องกับอีก 7 พรรคที่เหลือและ 3 ก็คือกรณีข้อบังคับที่ 41 ของรัฐสภามีความเห็นในทางกฎหมายว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่ถือเป็นญัตติแต่เป็นการเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเห็นต่างจากวุฒิสภาค่ะซึ่งคุณพิธาก็ย้ำว่าในการโหวตเลือกนายกรอบ 2 ซึ่งเป็นสมรภูมิแรกที่ประกาศไว้ตั้งเป้าจะได้เพิ่มขึ้น 10% นะคะก็คือจากเดิม 324 เป็น 344 ถึง 345 เสียงแต่ถ้าหากว่าไม่มีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็พร้อมถอยเพื่อประเทศชาติให้กับพรรคอันดับ 2 ตาม MOU นั่นก็คือพรรคเพื่อไทยค่ะยืนยันบอกว่าช่วงเวลาที่เหลือยังพร้อมสู้และทำเต็มที่และความสัมพันธ์ของ 8 พรรคยังเป็นไปด้วยดีค่ะ
ความสัมพันธ์ของ แปดพรรคร่วมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับมีความพยายามที่จะตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้แล้วเราก็ มีมติส่งผมอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะพยายามใช้เวลาที่เหลืออย่างเต็มที่นะครับ
มีการถอดเสียงเรื่องของประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนามาด้วยอันนี้มีการพูดคุยกันในการพรรคร่วมไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้เป็นมติของทาง8พรรคนะครับครับ
โหวตครั้งที่สองถ้าตัวเลขไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็จะ วางมือให้พรรคอันดับสองตัวเลขอย่างมีนัยสำคัญบอกได้ไหมคะว่าตัวเลขต้องเท่าไหร่
ผมคิดว่าถ้าให้เหมาะสมก็ขึ้น10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสัก324เป็น344 345ก็น่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะกักว่าจะใช้คำว่านัยสำคัญและไม่ได้คิดตัวเลขในใจนะครับก็คงจะมีตัวเลขที่มันไม่ฝืนความ สายตาของประชาชน
ที่สุทินบอกว่าอาจจะได้เพิ่มมาเป็นรอบสองเนี่ยครับคาดว่าจะเป็นเสียงจากฝั่งสสหรือว่าฝั่งสว
ก็ต้องรอดูด้วยกันครับแต่ว่าผมก็ ยังทำงานในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ทิ้งไปนะครับยังสู้อยู่ครับ
นอกจากนี้คุณพิธาก็ยังพูดถึงเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ที่เป็นเงื่อนไขนะคะว่าเป็นข้ออ้างที่อยู่ข้างหน้าแต่ข้างหลังมีหลายเรื่องมาตรา 112 เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ตนต้องรักษาคำพูดก่อนหาเสียงพูดไปอย่างไรหลังหาเสียงก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าสู่อำนาจด้วยทุกวิถีทางค่ะ
มาตรา112นี่เป็นข้ออ้างที่อยู่ข้างหน้าแต่ว่าข้างหลังก็คงมีหลายเรื่องนะครับตามอย่างที่ พี่ๆสื่อมวลชนวิเคราะห์กันในหลายรายการไม่ว่าจะเป็นช่องไทย BS ช่อง3ช่องไทยรัฐก็คงเห็นตรงกันว่าจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่อาจจะไปกระทบกับผลกระทบเกี่ยวกับสัมปทานเกี่ยวกับผลประโยชน์การปฏิรูปกองทัพเรื่องกอรมนที่พรรคก้าวไกลต้องการที่จะให้ทหารออกจากการเมืองให้ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องมาตรา112ก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างก็คิดว่าถ้าเรื่องนี้พอหายไปเรื่องอื่นก็จะมาอีกทางและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมต้องการที่จะรักษาคำพูด ก็คือก่อนหาเสียงพูดไปยังไงหลังหาเสียงก็ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะเข้าสู่อำนาจด้วย ทุกวิถีทาง
ที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งก่อนหน้านี้ก็แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลที่เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อปิดสวิตช์สวในช่วงเวลานี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์หลังประชุม 8 พรรคร่วมค่ะบอกว่าเป็นสิทธิ์ของก้าวไกลที่จะเสนอส่วนพรรคอื่นก็เป็นอิสระตามนโยบายของตัวเองขณะที่การโหวตนายกรอบ 2 ระบุว่าไม่ได้คิดแผน 2 ค่ะแล้วก็ย้ำว่าทุกพรรคต้องช่วยกันหาเสียงสนับสนุนจากสวแต่ถ้าหากว่าคุณพิธาไปต่อไม่ได้ก็ต้องมาเริ่มคิดกันใหม่ใน 8 พรรคร่วมค่ะ
ใจกันเรื่อง 272 ไหมคะ
ไม่ต้องเคลียร์ใจครับไม่ได้มีอะไรที่ผิดใจกันเพียงแต่ว่าเมื่อต่างฝ่ายต่างได้ทำความเข้าใจในประเด็นของตัวเองแล้ว แล้วก็คิดว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ตามแถลงว่า272ก็เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลจะไปพูด เสนอเป็นของพรรคก้าวไกลเองส่วนพรรคอื่นก็เป็นสิทธิที่แต่ละพรรคว่าจะดำเนินการอย่างไร
ก็เห็นว่าในที่ประชุมนี้ขอให้ทางเพื่อไทยช่วยหาเสียงสนับสนุนจากสวด้วยใช่ไหมคะ
ก็ทุกพรรคครับต้องช่วยกันหาเสียงทำความเข้าใจว่าเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
มองแล้ว 10% น่าจะได้ไหมคะตามที่คุณพิธาประกาศไว้ 10% นะคะ
ก็ต้องใช้ความพยายามทุกๆฝ่ายในการทำความเข้าใจนะครับไม่อาจจะคาดเดาได้ว่าอย่างไรแต่ว่าต้องพยายามทำความเข้าใจ
แผน 2ได้เตรียมไว้เลยไหมคะคุณภูมิธรรมวันที่ 19
ก็ยังไม่มีครับถ้าหากว่าเป็นไปต่อไม่ได้ก็ต้องมาเริ่มต้นที่จะคิดกันต่อก็ยังมีเวลานะครับ
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ 19 กรกฎาคมนอกจากจะมีการโหวตนายกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณพิธายังต้องลุ้นการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญที่ถกกันอยู่ครับเรื่องคำร้องของสมาชิกภาพสสของคุณพิธาด้วยนะครับพรุ่งนี้ 9:30 นวันและเวลาเดียวกับที่จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรอบที่ 2 คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมนะครับวาระการประชุมที่สำคัญก็คือพิจารณาคำร้องที่กกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งสืบเนื่องมาจากคดีการถือครองหุ้น ITV ครับซึ่งหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาและหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องจริงก็จะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยขณะที่คุณพิธาก็บอกว่าไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใดนะครับเพราะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ไม่ได้ทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกหายไปเมื่อเปรียบเทียบกับกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ครับ
ตอนนี้ก็เห็นว่าประชุม 9:30 นเป็นวาระการประชุมที่ 4 มีเรื่องการขยายเวลากับรับเรื่องพิจารณาหรือไม่พิจารณาแต่ว่ามันผลมันจะออกมายังไงก็แต่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกของผมหายไปถ้าเทียบกับตอนคุณธนาธรเป็นต้นเพราะฉะนั้นนี้ก็ไม่ได้เรื่องที่น่ากังวลใจแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะในขณะที่พรรคก้าวไกลในตอนนี้กำลังพยายามที่จะหาเสียงสนับสนุนให้คุณพิธาได้สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตรอบที่2เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้ให้สัมภาษณ์กับพิยุทธนะคะคุณสรยุทธสุทัศนจินดาในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอช่วงหนึ่งเนี่ยมีการเปิดประเด็นว่าได้ประสานไปที่พรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาเพื่อมาสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลของก้าวไกลแต่ยังไม่ได้รับคำตอบจากทั้งสองพรรคนะคะหลังจากนั้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าการดำเนินการนี้ไม่ใช่มติของ8พรรคร่วมแต่ถือเป็นหน้าที่ของตนในฐานะ8พรรคร่วมค่ะพอถามว่าพรรคก้าวไกลจะเอาด้วยหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าไม่เอาได้ไงถ้าไม่เอาก็โง่เต็มทีแล้ว
ครับ
ท็อปเขาก็บอกขอเข้ากรรมการบริหารก่อนเหมือนกันนะคือเขาคงไม่กล้าตัดสินใจคนเดียวไม่เหมือนพี่มันตัวคนเดียวนี่
ครับ
อ๋อประชาธิปัตย์ก็เข้ากรรมการบริหารเนี่ยไม่มีใครตัดสินใจได้เนี่ย
แต่ละพรรคมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมฮะที่โทรไป
มา โอ้ยมันแล้วแต่เขานะ เขา
เบ็ดเสร็จสักกี่เสียง
ก็ยังไม่บอกหรอก ก็ถ้าเขามาก็มาทางพรรคนั่นแหละจะมาแบ่งได้ไง
แค่10
โอ้ยมาถึงตอนนี้เขาก็ต้องเอาประโยชน์แล้วมีใครก็มาช่วยเฉยๆ
เขาจะให้คำตอบภายในวันไหนคะก่อนวันที่19
ใช่ไหม มันต้องก่อนอยู่แล้ว
แล้วทางพรรคก้าวไกลเขาเอาด้วยไหมคะ
เขาไม่เอาได้ไง
อ๋อพรรคก้าวไกลก็ไม่รังเกียจถ้าเกิดว่าเขา วันนี้ไม่ได้โดนเบรกใช่ไหมคะในที่ประชุม8 พรรค
ถ้าไม่เอาก็โง่เต็มทีอ่ะ
ส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนค่ะเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็พูดถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าทุกพรรคคงช่วยๆกันทั้ง8พรรคคงพยายามหาทางจะช่วยในขณะที่นายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ากรณีดังกล่าวเป็นความเห็นของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังไม่ใช่มติของ8พรรคร่วมค่ะ
ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ได้มีการโทรไปชวนพรรคชาติไทยพัฒนาร่วมรัฐบาลด้วยอันนี้ทราบเรื่องไหมครับหรือว่าเป็นมติของแปดพรรคไหมครับ
ไม่มีมติของ8พรรคครับอะไรที่เรา เขียนไว้อยู่เรายังยึดมั่นนะครับเป็นความเห็นของท่านหัวหน้า พรรคเสรีรวมไทยนะครับไม่ได้เป็นความเห็นของที่ประชุม8พรรคร่วมเรายังไม่ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมาหารือกันนะครับ และพรรคแกนนำเองเขาก็ไม่ได้เป็นผู้เริ่มการในเรื่องนี้
ในขณะที่ทางชาติไทยพัฒนากับประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าได้รับการติดต่อมาจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จริงค่ะโดยคุณวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนายอมรับว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์โทรมาทาบทามขอเสียงให้โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกแต่พรรคต้องหารือกันภายในก่อนไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวคนเดียวซึ่งก็ได้แจ้งไปว่าเมื่อในพรรคได้คุยกันแล้วก็จะติดต่อกลับไปค่ะโดยยอมรับว่าเป็นการชวนเพื่อไปร่วมรัฐบาลโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าทางก้าวไกลขอให้ช่วยประสานมา
มีการติดต่อมาจริงจากท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับเมื่อวานนี้ตามที่เป็นข่าวขอขอบคุณที่มีการส่งสารมาถึงทางพรรคชาติไทยพัฒนาแต่ว่านาทีนี้คงต้องหารือกันในพรรคถึงจุดยืนแล้วก็แนวทางนะครับเพราะว่าการทำงานของพรรคนั้นเนี่ยเราต้องใช้ การประชุมพรรคแล้วก็มีการหารือกับผู้ใหญ่ในพรรคกันทุกๆคนทั้งนี้ทั้งนั้นจุดยืนของชาติไทยพัฒนาเราก็ยังยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องเกี่ยวกับแนวทางเรื่อง 112
ให้เวลาตัดสินใจ กับทางท่านเสรียังไงบ้างครับพี่
บอกว่าเดี๋ยวพอคุยกันแล้วเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
เป็นการชวนไปร่วมรัฐบาลหรือว่าชวนแค่ให้โหวตให้กับคุณพิธาครับ
อ๋อชวนไปร่วมรัฐบาลครับ
ในขณะที่แหล่งข่าวพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เผยว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้โทรหาคนใกล้ชิดคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคนะคะเพื่อสื่อสารไปยังคุณเฉลิมชัยว่าจะชวนไปร่วมรัฐบาลแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณใดๆจากคุณเฉลิมชัยค่ะ
ครับ อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่มีการเปิดในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอเมื่อวานนี้นะครับก็คือขั้วรัฐบาลเดิมกำลังเจรจากับ50 สสของเพื่อไทยและก้าวไกล ช่วงหนึ่งครับเมื่อวานนี้ที่คุณภูมิธรรมนะฮะมาออกในรายการเนี่ยนะครับก็ได้พูดคุยกับคุณสรยุทธ์นะครับคุณสรยุทธ์ได้ถามคุณภูมิธรรมนะฮะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถึงกรณีที่เพื่อไทยออกมาบอกว่ามีความกังวลว่าอีกฝั่งเนี่ยมาตั้งรัฐบาลแข่งคุณภูมิธรรมบอกว่าการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้งูเต็มฟาร์มกล้วยเต็มสวนเราก็เคยเจอมาแล้วก่อนจะบอกว่าได้ยินมาว่าสสเพื่อไทย20คนและของก้าวไกลเนี่ย30คน โดนเข้าไปคุยครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ฟังเสียงหน่อยนะครับ
ยุแยงนะ
อยู่อย่าง
คือ ไอ้ที่ก้าวเพื่อไทยหยิบประเด็นเรื่องเขา อีกขั้วหนึ่งขั้วรัฐบาลเดิมเขาจะเสนอแข่ง จริงๆเอามาเพื่อจะบอกกับก้าวไกลเองพอได้แล้วนะเดี๋ยวเขาจะเสนอแข่งกันนะเว้ยเดี๋ยวพลาดไปกันหมดเลยจริงๆขั้วนั้นเขาไม่ได้เสนอแข่งหรอก
การเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ความเป็นไปได้ในการที่188เขาจะร่วมแล้วได้สว250เนี่ยเขาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้เลยแล้วการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเราเคยพบบรรยากาศงูเต็มฟาร์มกล้วยเต็มสวนมาแล้วเพราะนั้นเป็นแล้วก็
มันมี
มีปัญหานี้เกิดขึ้นแล้วความเป็นจริงวันนี้วันนั้นผมพูดกับก้าวไกล ของผมเนี่ยโดนต้อนเข้าไปเพื่อจะไปคุยเนี่ย จำนวนหนึ่ง
ฮะ
มากกว่า20มีการคุย
ก็คือแปลว่ามีการทาบทามแล้ว
ของก้าวไกลก็มี ของก้าวไกลก็มีเกือบ3ประมาณ30ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็บอกเฮ้ยมันเป็นไม่ได้แต่ว่าเราเห็นปรากฏการณ์งูและกล้วยมาแล้ว ก็ต้องคิด
60 กว่าคนเลยนะคือ 188ต้องการอีก62
รัฐบาล
63
ก็รัฐบาล work ได้ต่อไปเลยก็ไม่มีปัญหา ไม่คิดสิ่งเหล่านี้ที่เลวร้ายแล้วจะคิดสิ่งไหน
ขณะที่คุณณัชชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์นะครับรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวบอกว่าไม่ทราบว่าคุณภูมิธรรมได้ข้อมูลมาจากไหนยืนยันว่าไม่มีแน่นอนครับไม่มีการติดต่อใดๆเชื่อว่าคนที่เป็นตัวแทนประชาชนในนามพรรคก้าวไกลได้เห็นแล้วว่างูเห่าในอดีตนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างประชาชนลงโทษงูเห่าอย่างไรและพรรคก้าวไกลได้คัดกรองสมาชิกทุกคนอย่างเข้มข้นครับ
เป็นการออกมาพูดของทางคุณภูมิธรรมว่า มีการซื้องูเห่ากว่า50ตัวทั้งเพื่อไทยก้าวไกลให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้เลยในส่วนของพรรคก้าวไกลเอง151คนนั้นเนี่ยไม่มีการติดต่อหรือมีการพูดคุยอย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าวันนี้คนที่เข้ามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในนามพรรคก้าวไกล ได้เห็นแล้วว่างูเห่าในอดีตนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างคนที่เข้ามาเป็นสสในครั้งนี้ก็ได้เห็นบทลงโทษว่าพี่น้องประชาชนนั้นลงโทษงูเห่าอย่างไรและก็ในพรรคก้าวไกลเองเรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้ในครั้งที่ผ่านมาและก็เพื่อนสมาชิกทุกๆคนได้ผ่านกระบวนการคัดกรองอย่างเข้มข้นนะครับและก็ผ่านด่านการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า151คนนั้นไม่มีงูเห่าอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของ50คนก็ต้องสอบถามไปยังผู้ที่ออกมาให้ข่าวว่ามีแหล่งข่าวจากที่ใดและก็มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบและก็ได้ป้องกันกันต่อไปว่าเป็นใครนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกกันต่อค่ะ